ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเราร่วมใจกันก่อ ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืน สดชื่นสุขสม
เป้าไว้เท่าไหร่ลูกตั้งเป้าไว้เท่าไหร่โอ้ขอบคุณพี่อัครชัยนะครับ
ที่นั่นมาสวยจ้า
วัดปลายคลอง
เคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้าย ไปลงไปลง
ยี่สิบห้า
เนี่ย
กรกฎาคมสองห้าหกแปด
ไป
ที่วัดสิริมานนท์จังหวัดสุโขทัย
เดี๋ยว
เอาเทียนพรรษามาถวาย
แต่ว่าเหวไม่เหงา
หลวงพี่
มาสบายสบายอยู่เป็นทีแล้วมัน ทะเลาะกับยายไปวันๆเลย
ก็ยังดีสี่ห้าหกไปก็ดีแล้ว
นะ
ไปกันหมดแล้ว
มีโยมมารับเช้า
เอาไปกันหมดแล้ว
จัดเวรกัน นะ
ไปกันหมดแล้ว
ตอนนี้มีพระกี่รูป
ไป รูปเดียว
รูปรูปไหน
เนี่ยแหละ
รูปนี้เหรอ
ใหญ่ที่สุดในวัดเนี่ย
อ๋อ
ติดเตียงท่าน
โอ้
ไม่เป็นไร
แล้วตอนนี้แบบฟังแอดตั้งเด็ก
นี่ลูกหลานยายทอนเนี่ย ฟังฟังนี่ยัง
<laughs> บอกเขาแล้วบอกเขาแล้ว
ลูกหลานยายทอน
แม่แม่ผมเป็นพี่ยายทร แม่ผมอะเป็นนี่เป็นพี่ยายทรพี่แท้ๆเลย <laughs> แม่ผมเก้าสิบหกแล้ว
ลูกหลาน
แต่ติดเตียง
ภาพดี
สบายดีสบายดี
เขียนไหมต้องเขียนไหม
ไม่มีเก้าอี้
ผมผมช่วยร่วมทำบุญด้วยร้อยหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยนั่ง
นั่งตรงนี้ก็ได้เนาะ
เนี่ยนั่งนี่ไงนี่
อันนี้มันกฐินปีที่แล้วนะกฐินปีนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยมันทำเสร็จแล้วยังไม่ได้ไปที่ร้าน
วัดสิริมานนท์
คนที่
สุโขทัย
ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนแต่กรุงเทพนะ
วันที่
แอดนั่งได้ป่ะ
ซื้อของสำนักงานเขาอยู่
นั่งได้
มาสิ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
นั่งก็ได้แต่นั่งนานไม่ได้
สำนักออฟฟิศก็อยู่
วันที่ยี่สิบห้า
พระใหญ่
แล้วก็ พยายามเหมืองแร่ก็อยู่ตรงนี้
กรกฎาคมห้าหกแปด ได้มาวัดแล้ว วัดสิริมานนท์ สุโขทัย วัดสิริมานนท์ อำเภอศรีสำโรง จังหวัด สุโขทัย วันที่ ยี่สิบห้า
หมดหรือยัง
กรกฎาคมสองห้าหก แปด ได้มาถึงวัดแล้ว เวลา
เปลี่ยนเสื้อที่วัด
สิบห้า
เสื้อจากพุทธ
เฮ้ยสิบสี่ ห้าศูนย์น
แก้วที่บ้านมี
พระไปสวดปฏิโมกข์ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระ
แก้ววิเศษที่บ้านมี
วสองวสอง
ผมไม่ได้เห็นผมเลย
ฮะ
อ๋ออันนี้เห็นผม
เออเห็นแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว